ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังว่าแมนยูมีแผนจะปลดแฮร์รี่แม็กไกวร์จากหัวหน้าทีมถาวรนะครับแล้วบรูโน่ เฟร์นันเดสจะขึ้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ มาวันนี้ครับสื่อมวลชนนำเสนอ 5 แคนดิเดตโอเคแม้ว่าบรูโน่จะเป็นเต็งหนึ่งนะครับแต่ว่าอีก 4 ผู้ท้าชิงก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจน่าจะมีการโหวตเร็วๆนี้ภายในสัปดาห์นี้แหละครับทีนี้เรื่องของดาบิด เดเคอาค่อนข้างดราม่ามา 2 วันขนาดเข้าสปอร์ตคอร์เนอร์ทาง PPTV คนส่ง SMS เสียเงินส่งมาข้อความภาษาบาทด่าไม่หยุด คนสงสารดาบิด เดเคอาค่อนข้างเยอะมาวันนี้มีเหตุผลใหม่นะครับที่ปีศาจแดงจำเป็นต้องปล่อยเข้าไป เพราะเขาบอกว่าไอ้ตัวผู้เล่นที่เดี๋ยวจะขายต่อไปต่อจากเนี้ยเฟร็ดเต็งหนึ่งนะ แมน united จะได้ตังค์ถึง 82 ล้านปอนด์มันเป็นไปได้เหรอเดี๋ยวติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับแต่ว่า Big News ผมไปเริ่มกันที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงกันก่อนครับตอนนี้มือเติบเหลือเกิน ยังไม่ได้เคลียร์เรื่องคิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ว่าขาเข้าของเขาเนี่ยได้มาอีก 2 คนใหม่ครับ คนล่าสุดนี่ผมสนใจมากก็คือลูก้าเอนองเดส คนคนนี้ได้มาจากบาเยิร์นมิวนิก ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนเสือใต้ซื้อมา ช่วงนั้นเนี่ยค่าตัวแพงถึง 80 ล้านยูโร จากแอตเลติโกมาดริดผมเนี่ยเคยสัมภาษณ์โลธามาติอุสที่สาทร ผมเคยถามเดอะซูเปอร์แมนว่าโลธา you คิดว่าลูก้า work จริงเหรอซื้อมาแพงขนาดนี้ พูดกันแบบส่วนตัวนะและหลังจากที่ออกอากาศเนี่ย มาติอุสก็บอกว่าโอ้ยนี่เขามีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับคันนาวาโลนะฮะแต่ว่าพอหลังไมค์ มาติอุสก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบ็กซ้ายหรือว่าเซนเตอร์ด้วยมาวันนี้เป็นธุรกิจที่เสือใต้นานๆที่จะขาดทุนยับเยินครับเพราะว่าขายไปให้กับเปเชแค่ 34.2 ล้านปอนด์เองซื้อมา 80 ล้านยูโรตอนนั้นเป็นสถิติด้วยนะครับแล้วเปเชก็ เปิดตัวลีคังอินก่อนหน้านี้มีอันเซนซิโอแล้วก็มิลานสคริเนียเรียกได้ว่าในยุคของลุยเซริเก้นาเซอร์เอลคาไลฟี่ ใช้เงินมหาศาลจริงๆน่าดูมากนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงในฤดูกาลหน้าเสียดายไม่มาเมืองไทยเนาะทีนี้มาเปิดเผยความลับของคาเซมิโร่นิดหนึ่งครับเพิ่งจะมีข่าวนี้ 2 ชั่วโมงก่อน on air ผมได้โพสต์ลงไปใน Facebook อะเจ้าใบเอาขึ้นมาครับหลักฐานพอผมรู้เสร็จมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากผมโพสต์ใน Facebook เลยคาเซมิโร่เปิดใจกับสื่อบราซิลครับเหตุผลที่เขาเลือกมาแมน united นะครับเขาบอกว่าเขานั่งดูเกมที่ปีศาจแดงแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-0 ไอ้นัดที่ 2 ของฤดูกาลที่ ลิซันโดมาร์ติเนสลงสนามอะแล้วเราแพ้เละเทะนะครับ เขาบอกว่าเขานั่ง ดูอยู่เขาตัดสินใจส่งข้อความไป
Yo creo que la clave
หาเอเจนต์ส่วนตัวเขา
es la actitud de disfrutar.
ข้อความนั้นคือ tell them I fix it
Es verdad que
บอกแมนยูไปเลยนะเดี๋ยวผมจะเป็นคนแก้ปัญหาตรงนี้ให้เองนะครับจากนั้นครับ
no me sorprende porque al final en Inglaterra siempre hay
เขา เริ่มสตาร์ทคุยกับครอบครัวก่อน
muchos equipos de
ในการย้าย ถิ่นฐานนะครับเพราะว่าอยู่กับเรอัล
muchos equipos que quieren ganar esta competición, ¿no?
มาดริดมา 10 ปี ครอบครัวบอกเขาใช้คำว่า
Entonces sabemos
ตอบ say yes ทันทีครับ
Dificultad que es esa competición mundial.
ไม่มี ความกังวลในการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่
Entonces,
ที่
no me sorprende porque al final
อังกฤษเลย แล้วก็เขาบอกว่า
es una competición muy bonita, muy linda.
เขาคิดว่าถ้าเขาจะย้ายไปลีกอื่นนะครับเขาต้องย้ายปีนี้เลยเ
Al final es una otra final
หตุผลเพราะ ว่าอายุ
Claro que sabemos que va a ser un partido muy difícil.
กำลัง 30 ปี เขารู้สึกว่าเขา live on top live on top คือแบบ
Es contra un equipo muy difícil que tiene ya un proyecto
ยัง ไปหาความ ท้าทายใหม่ในช่วงที่เขายังสดอยู่
tiene un entrenador que está
ถ้าหากรอ 2-3 ปีต่อจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นใหม่กับลีก อื่นๆไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วพรีเมียร์ลีกมันทำให้เขารู้สึก มันกระหายมากในการที่จะออกสตาร์ทในลีกอังกฤษนะครับแล้วพอไปเล่นให้กับแมนยูเขาบอกโอ้โห my god ลีกอังกฤษเล่นยากมาก อันดับหนึ่งเจออันดับบ๊วยอันดับสุดท้ายแม่งยังสู้กันสนุกมากเขาบอกเขาหลงรักพรีเมียร์ลีกตั้งแต่วันแรกที่ลงสนามเลยเขาบอกยากนะที่ผมจะin love อะไรใหม่ๆเพราะผมอยู่กับมาดริดมา10 ปีนะอย่าลืมคาเซมิโร่พูดแบบนี้เลยนะครับโอ้ยังมีอะไรอีกมากมายฮะแกบอก no easy game here พูดคำนี้เลยไม่มีเกมง่ายสักเกมเลยว่าไอ้ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับก็ตลกดีนะฮะ <laughs> เทคไปหาเอเจนต์เลย I fix it เดี๋ยวฉันจัดการเองนะครับ ฤดูกาลนี้สนุกแน่นอนคาเซมิโร่ เอริกเซน เมาส์ บรูโน่ แฟร์นันเดสเรามีกองกลางที่ดีแหละนะครับทีนี้ไปที่เชลซีกันบ้างครับหลายคนอาจจะสงสัยเชลซีเปิดตัวเสื้อใหม่มาแล้วนะครับผมพูดเลยว่าโคตรสวยเลยครับ คือเสื้อพอไม่มีสปอนเซอร์มันก็ดูเป็นอีกมุมหนึ่งนะมันเหมือนย้อนยุคไปแต่ความเป็นจริงคือไม่ใช่ทุกคนน่าจะพอรู้กันดีคือเขาหมดสัญญากับไอ้ตัวเลข3ของเขาหน้าอกเขาอะก็คือ 3 เป็นบริษัทคมนาคม โทรคมนาคมคือพวกโทรศัพท์มือถือนะฮะทีเนี้ยเชลซีไปคุยกับพาราเมาต์นี่ก็คือโอ้โห ก้องโลกอยู่แล้วสร้างหนังสร้างซีรีส์ ประเด็นคือพรีเมียร์ลีกโทษทีนะฮะก็เลอะเทอะนะผมเป็นแฟนเชลซีผมคงโคตรเกลียดบริษัทพรีเมียร์ลีกแหละ หยุดไม่ให้เชลซีดีลต่อเพราะบอกว่าเดี๋ยวสปอนเซอร์หลักของเขาอย่าง Sky Sport กับ BT Sport จะแบบสับสนคนดูจะแบบคือเป็นสปอนเซอร์ใหญ่อะมันไม่อยากให้มันเป็น conflict กันระหว่างลูกค้าอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆลูกค้าของเชลซีด้วยนะโอ้โคตรน่าสงสารเลยไม่เพียงเท่านั้นครับเชลซีก็ไปดีลบริษัท Stake ซึ่ง Stake เนี่ยโอหนักเลย นายทุนจีน มีปัญหา โดนจับเข้าคุกไปแล้วก็เลยทำให้เชลซีเนี่ยไม่สามารถมีสปอนเซอร์คาดหน้าอกได้ก็ปล่อยเสื้อมาก่อนแล้วก็บอกแฟนว่าคุณต้องทำใจนะตอนนี้รู้สึกยังไม่มีขายด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปิดตัวเพราะตอนแรกเขาบอกจะขายก่อนแล้วเดี๋ยวพอได้สปอนเซอร์แล้วค่อยมาวางขายใหม่อะไรเงี้ยแฟนบอลก็น่าจะโวยนะฮะนี่คือเหตุผลนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วย จอร์แดนพิกฟอร์ดครับ โกของเอเวอร์ตันล่าสุดประกาศภรรยาได้ลูกคนที่2เห็นเขาว่าเป็นงานแต่งเล็กๆด้วยนะฮะหลังจากที่พวกนี้ฝรั่งเขาก็จะแบบ คบกันมามีลูกก่อนแล้วค่อยแต่งงานแบบเนี้ยนะครับลูกคนแรกก็คืออาโลเป็นลูกชาย นะครับ คบมาตั้งแต่ปี 2020 จริงๆก็คือเป็นแฟนกันมานานแล้ว แล้วก็เป็นสามีภรรยากันนะครับ แขก ในงานที่แบบว่าประกาศเนี่ยมีแค่ 13 คนเท่านั้นเอง ว่ามีลูกคนที่ 2 แล้วก็ยินดีด้วยกับเจ้าฉายาในเมืองไทยเรียกก้นงอนนะฮะ เจ้าก้นงอน วันนี้มีข่าวกับแมนยูด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะผมมั่นใจว่าแมนยูได้อังเดรโอนาน่าแน่นอนก็เลยไม่นำเสนอ แต่ว่ายินดีกับจอร์แดนพิกฟอร์ดด้วยนะครับ นี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับ ช่วงหน้าผมจะเริ่มต้นจาก หัวหน้าทีมของปีศาจแดงก่อนแล้วกันนะครับ ว่า 4 คน ที่เป็นผู้ท้าชิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นใครบ้าง และทำไมดาบิด เดเคอาถึงโดนขายมีอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งเรื่อง financial fair play ขายนักเตะออกไปทำไมจะได้ 82 ล้านปอนด์เลย แล้วก็ scout ของปีศาจแดงที่ส่งไปดูลัสฮอยลุนเขียน report มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นข่าวร้ายของกองหน้า ว่าที่กองหน้าแมนยูจะเป็นอะไรเข้มข้นแน่นอนในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากคุณดูช่องป๊อปวีระพลตลอดนะครับ คุณจะทราบว่าผมแสดงความคิดเห็นว่าดาบิดเดคากับแมนยูจะไม่ได้ไปต่อกันเนี่ยประมาณเดือนเศษแหละ นอกเหนือจากข่าววงในที่ผมพยายามสืบนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจับได้ด้วยตาผมเองก็คือเสื้อของเขาในเมกาสโตร์มันเริ่มลดราคาลงมาเรื่อยๆกว่า 2 เดือนแล้วฮะ และก็ลดอย่างมีนัยสำคัญเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ผมก็เลยมีความมั่นใจมากว่านี่แหละฮะมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่าเขาจะออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแน่นอน และล่าสุดนะฮะผมได้ไปกดเสื้อมาให้กับทุกคนได้จองเป็นล็อตสุดท้ายเพื่อเป็นการอำลาเขาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่านี่คือล็อตสุดท้ายจริงๆ เพราะว่าถ้าหากนอกจากนี้แล้วคนที่เป็นพ่อค้าที่ไม่ได้เป็นแฟนแมนยูครับ มันจะซื้อแล้วมันจะไปปล่อยในราคาสูง โดยเฉพาะในเว็บ eBay เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมได้มาทั้งหมดอีก 3 ไซส์นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือไซส์ L 2XL และ 3XL อย่างละ 5 ตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับ จริงๆไซส์ L ได้มา 6 แต่ภรรยาผมขอจองไป 1 ตัวนะครับ เมียผมเนี่ยชอบ DKR มากแล้วก็นั่งด่า TEN HAG เมื่อวานให้ผมฟังจนหูชา ผมก็นั่งอธิบายให้เธอฟังนะครับ มาครั้งนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว และลดราคามาเล็กน้อยด้วยจากความเป็นจริงที่มันควรจะเพิ่มขึ้น เพราะคนเนี่ยเข้าไปแย่งในตลาดกันตั้งแต่ประมาณวันเสาร์อะที่ DKR ประกาศว่าจะไม่อยู่แมนยูต่อแล้วผู้คนเข้าไปลุมซื้อเสื้อ ของดาบิดกันเต็มเลยเพราะว่าอยากจะอำลาเขาอะนะครับ มารอบนี้ครับ L 5 ตัว 2XL 5 ตัว และ 3XL อีก 5 ตัวคุณจะมีเสื้อโกใส่ แขนยาวแล้วก็เป็นที่ระลึกครับ อย่างเมียผมเนี่ย ผมบอกไซส์ L เธอใส่ได้แล้วเธอจะเอาไปทำไม เธอบอกเลยครับไม่อยากใส่ฮะ จริงๆ อยากใส่เป็นชุดนอน แต่ถ้าใส่ไม่ได้มันหลวมเกินไป ก็จะแขวนเอาไว้ในตู้ครับ เนื่องจากผมเข้าใจอะเมียผมเชียร์แมนยูยุคป๋าไง นี่คือคนสุดท้ายหลังจากฟิลโจนนะครับ เพราะฉะนั้นครับทุกคนครับ 15 คนเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้เสื้อของ DKR เอาไว้เป็นที่ระลึก เขาคงไม่มา testimonial match หรอก เพราะว่าเราจัดเขาก็ไม่มาครับ เป็นคุณคุณจะมาไหมล่ะ 5 ตัว อย่างละ 1 ไซส์นะครับ L5 2XL 5 และ 3XL 5 ครับ ตัวหนึ่งลดราคามาเลยนะครับลืมบอกราคาอยู่ที่ 3,990 บาท คุณลองคิดดูว่าจากครั้งแรกที่ผมปล่อยให้คนในช่องนะ ช่วงนั้น 6,400 ลดมาเหลือ 5,900 ลดมาเหลือ 4,900 รอบนี้ 3,990 บาท สุดท้ายแล้วนะครับ และไม่มีแล้วในปัตตภีนี้ คือถ้ามีฮะใน eBay ซึ่งมันจะกดทุน 7,000 นะครับ ครั้งนี้ 3990 ครับไลน์เข้ามาได้เลยครับ 5L 5 2XL และ 5 3XL ครับ สารตั้งต้นของปัญหาทั้งหมดในค่ำคืนนี้ ผมขอเริ่มต้นจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ เหตุผลเพราะว่าทุกคนน่าจะพอทราบกันดีทำไมเราถึงขายเขายากเย็นเหลือเกิน มันมาจากค่าเหนื่อยที่แพงแสนแพงของเขา ตอนแรกได้190,000พอแมนยูขยับจากยูโรป้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกได้โบนัสเพิ่มตามสัญญาขึ้นมาเป็น 200,000 ใครจะจ่ายไหวใช่ไหมตอนแรกที่เคยพูดไปว่ามีอยู่ 3 ทีมที่สนใจเขาเวสต์แฮมวิลล่าสเปอร์ใครจะกล้าจ่ายมัน 200,000 กับฟอร์มแบบนี้ถูกไหมครับ ทีนี้ครับวันนี้ซามูเอล แลคเฮิร์สออกมาแฉว่านอกเหนือจากตัวนักเตะที่เป็นปัญหานะอีกหนึ่งปัจจัยคือสโมสรครับเหตุผลว่าแมนยูซื้อมาแพงพอซื้อมาแพงเสร็จปุ๊บการจะขายไปขาดทุนเนี่ยมันก็ มันเสียดุลการค้าแล้วมันก็เสียหน้าด้วยนะครับตอนแรกมันมีข่าวว่า united เนี่ยตั้งค่าตัวแม็กไกวร์ที่40ล้านปอนด์ซึ่ง40ล้านปอนด์เนี่ยขายยากอยู่แล้วนะมาวันนี้ครับ ลัคเฮิร์สอัปเดตล่าสุดว่า value ฮะของแม็กไกวร์คือ50ล้านปอนด์ครับซึ่งในราคาเนี้ยมันก็ยากมากในการที่แมนเชสเตอร์ united จะขายให้ใครไปได้ ค่าตัว50ล้านปอนด์ค่าเหนื่อย 200,000 คุณ ลองคิดดูว่าใครจะจ่าย พอขายไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ มีการกำหนด deadline ว่าเอริก TEN HAG นัดคุยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ วันพุธนะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ Wednesday ก็ Thursday เรื่องที่จะคุยแน่นอนคงมาอัปเดตกันว่า เป้าหมายในอนาคตอันใกล้เนี่ยของซีซั่นนี้เขาจะเป็นยังไงซึ่งคนคาดการณ์ว่าเขาจะโดนพูดตรงๆว่าคุณเป็นตัวสำรองคุณต้องยอมถอยจากความเป็นหัวหน้าทีมในฤดูกาลหน้าได้แล้วนะครับอ่ะตรงนี้แม็กไกวร์ประมาณนี้ก่อนนะฮะทีนี้เราไปเรื่อง candidate ก็คือผู้ท้าชิงหลังจากที่เมื่อวานนี้พูดไปถึงบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับวันนี้สื่อมวลชนบอกว่าก็ยังมั่นใจไม่ได้ว่าบรูโน่จะเป็นหัวหน้าทีมแม้ว่าเขาจะเต็งจ๋าที่สุดแล้วใช่ไหมครับเพราะมันยังมีอีก4คนที่เหมาะสมเขาขอตัดคาเซมิโร่ออกไปนะครับเหตุผลว่าคาเซมิโร่คือสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษไปได้เลยนะครับคนแรกก็คือราฟาเอลวารานครับเหตุผลง่ายๆวารานเป็นแชมป์โลกเป็นคนที่นิ่ง ไม่เคยตื่นกับสถานการณ์ที่แบบเลวร้ายแค่ไหนและเขาก็เป็น Mister World Cup อะ World Cup winner แม้ว่าตอนอยู่กับทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นอูโกยูริสเป็นหัวหน้าทีมตอนอยู่กับเรอัลมาดริด มีคาซิยาสมีเซโครามอสแต่วารานก็เป็นหนึ่งในคนที่เราสามารถไว้ใจเขาได้นะครับนั่นคือคนแรกคนที่2ก็คือลุคชอครับลุคชอนี่คืออยู่กับทีมมานานตั้งแต่หลุยส์ฟานเกาเขาเป็นคนเยือกเย็นมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวสูง นะครับ TEN HAG ไว้ใจเขากล้าขยับจากแบ็กซ้ายมาเป็นเซนเตอร์เป็นอีกหนึ่งผู้ท้าชิงที่ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับเขารู้เรื่องสโมสรเป็นอย่างดี คนที่ 3 อันนี้แฟนบอลแมนยูรักเร็วมาก ปลื้มก็คือลิซันโดมาติเนสขนาดโปรโมทเสื้อมันจะต้องเป็นคนที่แบบแฟนบอลรักเท่านั้นที่สโมสร PR สโมสรเลือกใช่ไหมครับโหลิซันโดมาติเนสอยู่ใน scene ของการโปรโมทเสื้อตลอดเวลา บอกเลยครับว่าทั่วโลกที่เป็นแฟนบอลเรดอาร์มี่ชอบเขาแค่ไหน และเขาเป็นคน vocal ภาษาอังกฤษ vocal คือเป็นคนเสียงดัง สั่งเพื่อนไม่เกรงกลัวใครก็ตาม ก็ยืนเซนเตอร์กับแม็กไกวแม็กไกวไปกับปอกแขกกัปตันทีมมันด่าได้อะนะเพราะฉะนั้นลิซานโดถือว่าเป็นหนึ่งในคนที่ สื่อมวลชนตั้งว่าถ้าหากไม่ได้หัวหน้าทีมนะครับไอ้พวกเนี้ยมันมีโอกาสเป็นรองกัปตันทีมทั้งสิ้น สมมติบรูโน่ได้เนี่ยวารานลุคชอลิซานโดมาร์ติเนสหรืออีกคนหนึ่งมาคัสแรชฟอร์ดอันนี้ชัดเจนว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของทีมอาจจะพูดเรื่องการยิงประตู 30 ลูก เป็นนักเตะท้องถิ่นนะครับ 4 คนนี้จะเป็น คู่แข่ง สำหรับการเป็นหัวหน้าทีมของบรูโน่ซึ่งบรูโน่เป็นเต็งหนึ่งซึ่งถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเฟอร์นันเดสเป็นกัปตันทีมจริงไอ้4คนเนี้ย คุณผู้ชมคิดว่าใครเหมาะเป็นรองหัวหน้าทีม มีวาราน ลุคชอ ลิซันโด แล้วก็แรชฟอร์ดโหวตเข้ามาทางข้อความได้เลยเดี๋ยววันนี้ผมจะนั่งอ่านตอนคืนนะครับทีนี้เราไปที่ดาวิด DKR บ้างครับโอ้โห DKR ที่ข้อความนี่คือแบบ <laughs> มันเยอะมากนะครับคือผมเข้าใจจริงๆเมื่อวานผมพูดไปคนก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยที่ผมบอกว่าเหตุผลคือผมไม่ได้เข้าข้างใครอะผมก็สงสาร DKR แต่ผมพอรู้จริงๆว่า TEN HAG ตัดสินใจเกมไหนบ้างอะที่ผมพูดไปแล้วอะผมก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงพลิกล็อกแบบนั้นอะมันตัดสินใจยากนะครับ ทีนี้มันมีอีก เหตุผลหนึ่งครับที่ DKR โดนปล่อยตัวนอกจาก TEN HAG ไม่เอาซึ่งเป็นเหตุผลหลักนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือ Financial Fair Play ครับ Financial Fair Play ที่แมนยูติดอยู่เนี่ยการที่โละนักเตะค่าเหนื่อยเยอะๆออกไปเนี่ยโอ้โหอันนี้มีผลแน่นอนนะครับเหมือนเป็นการเพิ่ม space ช่องว่างเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่มเวลามือถือคุณเมมเต็มอ่ะคุณลบรูปลบวิดีโอลบแอปพลิเคชันมือถือคุณก็จะมี space ว่างขึ้นใช่ไหมไอ้พวกค่าเหนื่อยเยอะๆเนี่ยมันส่งผลต่อกฎการเงินทั้งสิ้น DKR 375 อันนี้เราไม่พูดถึงสัญญาใหม่นะครับเพราะสัญญาใหม่ไม่ได้เกิดขึ้นไง 200,000 ไม่ได้เกิดขึ้นสัญญาเก่าคือ 375 นะครับนอกเหนือจากนั้นครับคนที่อยู่ใน list ที่จะปล่อยนะครับรวมกันเนี่ยได้ถึง82ล้านปอนด์นะฮะซึ่งมันมหาศาลมากนะครับอันนี้คือปล่อยฟรีนะผมพูดในเอางี้ดีกว่าพูดในมุมที่ค่าเหนื่อยรวมกันอ่ะปล่อยฟรียังได้82ล้านปอนด์อ่ะซานโชครับค่าเหนื่อย 350,000 แฮร์รี่แม็กไกวร์ค่าเหนื่อย 200,000 เฟล็ดอันนี้แน่นอนเฟล็ดนี่คือ ตอนนี้เนี่ยโอกาสไปฟูลแลมสูงมากคือย้ายทีมแน่ๆอยู่ที่ฟูลแลมนี่คือ 80% อีก 20% อาจจะพลิกล็อกไปที่โรม่าได้ 120,000 ดอนนี่ฟันเดอร์เบกแทบไม่เล่นบอลเลย 120,000 ดีนเฮนเดอร์สัน 100,000 เตเลส 93,000 ฮะ เอริกบายี่ 80,000 กว่าฟิลโจน 75,000 ขนาดแบนดอนวิลเลียมได้ค่าเหนื่อย 65,000 มึงเอาอะไรคิดโอ้โหมึงเซ็นไม่คิด เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย พูดกันขำๆเลยคือ ไอ้10ตัวเนี่ย ไล่มันออกไปนะ บวกสัญญาที่เหลืออยู่สมมติดอนนี่สัญญาเหลือ2ผมจำไม่ได้นะสมมติดอนนี่สัญญาเหลือ2แม็กควายสัญญาเหลือ3บวกเครื่องคิดเลขเนี่ย ไอ้10ตัวเนี้ยได้82ล้านปอนด์เนี่ยไม่ต้องคิดว่าจะขายใครได้ราคาเท่าไหร่นะเอาแค่ปล่อยมันฟรีอ่ะค่าเหนื่อยทั้งหมดเนี่ยช่องว่างมหาศาลในการไปซื้อตัวมานั่นคือเหตุผลที่ทำไมแมนยูต้องปล่อยดาบิด เด เคอานอกเหนือจาก TEN HAG ประกาศว่าไม่เอาด้วยกับบอร์ดบริหารก็คือเรื่อง financial fair play นะครับเพราะ 375 ของเดย์สมมติลดมาเหลือ 200,000 เพิ่มต่อไป2ปีก็ค่าเหนื่อยบวมขึ้นมาอีกนะครับทีนี้ครับอีกเรื่องสำคัญครับก็คือ เกิดการพลิกล็อก ขึ้นครับของ ลาสฮอยลุนครับผมย้ำตรงนี้ว่าดีลระหว่างกรีนวูดฮอยลุนอตาลันตาแมนยูเป็นเรื่องจริงนะครับคุยกันอยู่แล้ว แมนยูจะปล่อยกรีนวูดไปให้มูรินโญ่ใช้งานทำไมในเมื่อโรม่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรเราเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นคนเก่าคนแก่ไอ้มูรินโญ่เคยปั้นกรีนวูดอะไรเป็นเรื่องของบุญคุณแต่ว่าในเรื่องธุรกิจครับแมนยูควรจะปล่อยให้อตาลันตาครับเหตุผลเพราะว่าลาสฮอยลุนเนี่ยเราโดนทีมในอิตาลีโกงราคามามากเกินไปแล้วนะครับซึ่งมันมี potential สูงมากแต่วันนี้ที่ผมบอกว่าพลิกล็อกก็คือ scout ครับผมแนะนำคำนี้นิดนึงครับหลายคนอาจจะ สงสัยเวลา คนพากย์ผู้บรรยายชอบพูดว่าโอ้ เขาส่ง scout ไปดูฟอร์ม scout คือแมวมองครับง่ายๆครับเหมือนเวลาเราจะไปสยามมีแมวมองอย่างคุณเอสุภชัยมาเห็นปุ๊บโอ้ยแววดีเว้ยพาไปคัดตัวเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยในวงการฟุตบอลเขาเรียก scout SCOUT แมวมองแมวมองที่แมนยูส่งไปดูฟอร์มลัสฮอยลุนรายงานมาไม่ค่อยดีครับล่าสุดคือเขาบอกว่า ลัสฮอยลุนเนี่ยถามว่าเก่งไหมเป็นนักเตะ20ที่เก่งมาก แต่ว่าจากสถิติทั้งหลายแหละที่มันไปรวมกันมาเนี่ยทีม scout ส่งให้กับ TEN HAG และแมนยูว่าเสี่ยงมากในการที่จะซื้อมาในราคา 60-70 ล้านยูโรที่อตาลันตาขอมานะครับคือไม่เถียงว่าเขาดูมีแววในอนาคตแต่ว่าสถิติ 9 ประตูใน 1,836 นาทีเนี่ยตีเป็น percentage ประมาณ 16.7 เท่านั้นเองนะครับยิ่งเอาไปเปรียบเทียบกับเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่ได้เลยแล้วผมก็เคยบอกไปแล้วว่าตอนอตาลันตาเซ็นมาจากสโตมกราสอ่ะฮอยลุนยังยิงประตูในลีกให้สโตมกราสไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวนะอตาลันตา ซื้อมาปั้นต่อนะครับ เขาก็เลยใช้คำพูดประมาณ3คำที่รายงานไปให้กับ บอร์ดบริหารแล้วก็เจ้านายเขานะครับหลังจากที่ไปนั่งดูฟอร์มมาแล้วเนี่ย3คำนั้นเป็น3คำด้านลบทั้งสิ้นเลยครับคำแรกครับคือ unproven นะครับ proof ภาษาอังกฤษคือพิสูจน์ unproven คือยังไม่ได้รับการพิสูจน์ตัวเองว่าเขาเก่งขนาดนั้นจริงๆคือเขาบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ย ไปแจ้งเกิดกับซาวบวกไม่พอคือยังถล่มทลายกับดอร์ทมุนด์ซึ่งดอร์ทมุนด์เป็นทีมชั้นนำของบุนเดสลีกาคู่คี่กับบาเยิร์นมิวนิกคือการ proven ครับคือการ พิสูจน์แล้วว่าเขาเก่งจริง แต่แบบโหฮอยลุนเนี่ยมันเร็วมากเลยนะครับ บางคนถึงขนาดบอกว่าเขาเร็วกว่าวลาโฮวิชอีกนะครับ unproven คือยังไม่ได้รับการพิสูจน์คำที่ 2 ที่เขียนลงไปในรายงานคือ อันนี้ยากเลยผมตอนแรกผมแปลไม่ออกด้วย erratic erratic ผมไปดู meaning มา แปลว่าคุ้มดีคุ้มร้าย ก็ถ้าภาษาฟุตบอลก็แปลว่าไม่แน่นอนนะครับ คือแบบ inconsistent อ่ะ เดี๋ยวยิงเข้า เดี๋ยวยิงออก เดี๋ยวยิงออก เดี๋ยวยิงเข้า สถิติในการจบสกอร์ on target คือตรงกรอบเพียงน้อยเลยนะคำที่ 2 ก็ไม่ดีแล้วนะครับคำที่ 3 ก็คือ gamble ครับ gamble คือถ้าซื้อครั้งนี้มันคือการเดิมพันครับ ไม่มีอะไรพิสูจน์ว่าซื้อมาแล้วจะคุ้ม นี่คือ 3 คำครับที่ แมวมองของแมนยูส่งให้กับไอ้ TEN HAG ส่งให้กับบริหารทีมซื้อขายว่าฮอยลุนเก่งนะ 20 ปี 60-70 ล้านยูโร ความเห็นของพวกเขาเป็นแบบนี้ 3 คำ ยังไม่พิสูจน์ตัวเอง ไม่เล่นไม่แน่นอน และ เดิมพันสูงกับการซื้อมาในราคานี้ <laughs> พอฟังแล้วก็แบบเห็นด้วยเนาะอันนี้จริง ถือว่าทำงานมารอบคอบ นะครับ ทีมแมวมองเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ใช่ทีมเดิมที่เคยไป scout บรูโน่มาแล้วไม่ให้แมนยูซื้อแล้วบอกว่าบรูโน่มันเสียบอลง่าย แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากเราไปนั่งดูบรูโน่ตอนสปอร์ติ้งลิสบอนอ่ะเราก็ต้องเขียนรายงานแบบนี้ว่า คือเขาเป็นคนจ่ายบอลเสียเยอะ แต่ว่าไอ้เสียของเขาเนี่ยเราต้องดูให้ออกว่าเขาเสี่ยงเพื่อทีม หลุดแล้วหลุดเลยเป็นประตูเลยอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยผมว่า scout ของเรารอบคอบขึ้นเยอะนะ ผมชอบนะ ผมถ้าสมมติเวลาคนมาทำงานให้ผมแบบเนี้ยมาอย่างเงี้ยผมได้ตัดสินใจง่ายว่าโอเคสถิติที่ยูให้มา โอเค มันเป็นประโยชน์กับเรามาก ถ้าเป็นผมนะ ในมุมนี้นะ ผมจะให้กรีนวูดไปเป็นข้อเสนอ และลาสมุสฮอยลุนต้องไม่เกิน 40 ล้านยูโรนะครับสำหรับผมนะฮะยูโรนะครับ ก็ราวๆ35 ล้านปอนด์เนี่ยพอแล้ว เพราะผมเห็นด้วยกับแมวมองที่ไปดูฟอร์มมา คือมันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองอะไรขนาดนั้นเลยว่ะดูวลาโฮวิชดิ มันเป็นยังไงตอนเนี้ยหลังจากฟิออดีแล้วไปอยู่กับ ยูเวนตุสเนี่ยมันยิงได้ที่ไหนอ่ะมันไม่ใช่เฟเดริโกเคียซ่านะเฟเดริโกเคียซ่าคือเขาโคตรเก่งเลยนะครับผมเคยมองเขาระดับเดียวกับเอ็มบัปเป้ที่สามารถพัฒนาได้ถึงประธานเป้นะแต่ว่าเคียซ่ามันเจ็บเข่าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นผมนะผมให้แค่35ล้านปอนด์40ล้านยูโรจบครับสำหรับลาสมุสฮอยลุนแล้วเอากรีนวูดไปให้ยืมตัวไปปีหนึ่งเป็นข้อเสนอ คุณคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่คือข่าว Exclusive ในวันนี้3คำที่คุณไม่มีทางหาที่ไหนได้ unproven erratic และ gamble ของทางฝั่ง ลาสมุสฮอยลุนนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เรามาอำลาดาวิด DKR กันครับทุกคน ผมเคยปล่อยเสื้อของเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นถ้าหากใครไม่ดู ผมเล่าให้ฟังว่าส่วนตัวนอกเหนือจากเสพข่าววงในแล้วเนี่ยทำไมผมถึงรู้ว่า DKR จะไปจากแมนยูผมพูดมาเดือนครึ่งคุณไปย้อนดูคลิปได้เลย อีกหนึ่งสิ่งที่ผมจับได้ตัวเองก็คือเสื้อของ DKR ใน Megastore มันลดลงมาเรื่อยๆมากว่า 2 เดือนแล้วครับ และไม่เพียงเท่านั้นครับ มันลดแบบมีนัยสำคัญคือลดเยอะมาก เมื่อ2 วีคที่แล้วผมเลยมั่นใจว่าย้ายแน่นอน มาวันนี้ครับราคามันดีขึ้นแล้วนะครับ เหตุผลเพราะว่า DKR ไปแบบเป็นตำนานอะในใจของแฟนแมนยูทุกคนแม้ว่ามันจะออกมาไม่ดีก็ตามทีนะครับวันนี้ผมได้ล็อตสุดท้ายมาเป็นการอำลาเขาแล้วนะฮะได้มา3ไซส์ครับก็คือไซส์ L 2XL และ 3XL ไซส์ใหญ่อย่างละ 5 ตัวไซส์ละ 5 ตัวนะครับแล้วลดลงคาลงมาด้วยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ซื้อผมนะฮะตอนนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะเจอต่อจากนี้ครับก็คือมันจะมีพ่อค้าหน้าเลือดที่ไม่ได้เป็นแฟนบอลซื้อไปเสร็จปุ๊บเอาไปชาร์จราคาใน eBay คุณโดนตัวละ 7,000 วันนี้ผมปล่อยตัวละ 300 <laughs> ทำไม ตืดๆไป 3,990 บาทเท่านั้นจากราคาเต็มที่เคยปล่อย 6,400 บาทลดลงมาเรื่อยๆ 3990 สุดท้ายแล้วนะครับไซส์ละ 5 ตัวนะครับ L 2XL และ 3XL ถ้าคุณรักเขาจัดไปเมียผมขอตัวนึงไว้แล้วไซส์ L ใส่ไม่ได้บอกจะไปแขวนโชว์ในตู้เสื้อผ้าสุดยอดผมเข้าใจครับคนรักก็คือรักเลยประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันบ๊ายบาย3990นะไม่ใช่300นะ